มาถึงทุกธุรกิจต่างได้รับผลกระทบ สนามเด็กเล่น ร้านอาหาร ห้างสรรพสินค้าลานจอดรถที่เคยหนาแน่น ฤดูฝนเข้ามาอีก เงียบกริบ เงียบกริบ ท้องถนน ผู้คน หลายอาชีพที่เปลี่ยนไป และจะไม่กลับมา สนามฟุตบอล สนามบิน ทุกธุรกิจต่างเงียบ แต่เรามาเพื่อช่วยให้กับทุกคนได้เจออาชีพใหม่ๆในยุคนี้ ทิ้งอาชีพเก่า สร้างความฝันใหม่เรียกว่า ธุรกิจออนไลน์ สร้างเทรนเนอร์ จากคนที่ไม่เป็นอะไรเลย เข้าสู่ธุรกิจที่ทำเองด้วยฝ่ามือ ด้วยโทรศัพท์ ปรับเปลี่ยนทัศนคติและความคิดในทุกๆด้าน พัฒนาตัวเองและเรียนรู้เพิ่มเติม ใช้โทรศัพท์มือถือเป็นเครื่องผลิตเงิน พวกเรามาเพื่อช่วยในวิกฤต เปลี่ยนตัวเอง สร้างฝันใหม่ ขยายใจ up level เรามาเพื่อช่วยค่ะ เรารวย เรายิ่งต้องช่วยคน
ปีหนึ่งเจอเพื่อนเลี้ยงรุ่นแค่ครั้งเดียวปรากฏว่าไปถ่ายรูปกับเพื่อน
มาเป็นส่วนหนึ่ง
หรือไปเจอหน้าเพื่อน
กับครอบครัวแม่มดออนไลน์
ลืมไปเลยว่าตัวเองเคยเป็นไมเกรนค่ะ
เป็นเทรนเนอร์
นะ
ที่เข้ามาอยู่ในออนไลน์ทุกๆวันเป็นกำไรหมดเลย
เป็นผู้เชี่ยวชาญ
เพราะต้นทุนการศึกษาไม่ได้สูง
ฉีกวุฒิการศึกษา
ต้นทุนชีวิตก็ไม่ได้สูงเป็นคนที่บ้าพลัง
ฉีกประกาศนียบัตร ฉีกกฎเดิมๆของตัวเองค่ะ
เป็นคนที่
ปากค่ะ
และออกมาทำการตลาดออนไลน์ช่วยเหลือผู้คนค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณแล้วก็ความปิตินี้นะ ส่งยังไปยังผู้คนทุกอย่างทุกคนเลยที่เห็นไลฟ์นี้ค่ะ เราเชื่อในเรื่องกฎจักรวาล ไม่มีเรื่องบังเอิญครูพี่หนิง ไม่มีเรื่องบังเอิญ ถ้าจิตตั้งต้นคุณเป็นคนดีนะ จิตตั้งต้นคุณใฝ่ดี รักดี อยากจะ
แช่งก็เยอะ
ช่วยเหลือคนจริงๆแล้วอยาก
นึกไหมคะ แล้วก็repackaging
ประสบ
นะคะแบรนด์นั้นก็คือครูเชื่อว่าไม่ได้เกิดหรอก สินค้าตัวนี้น่าจะเอาจากตลาดไปแล้วค่ะ และมีคนสต็อกจมทุนบวมเยอะ มันก็เป็นบาปติดตัวเจ้าของแบรนด์
เขาเรียกว่ายังไม่ถึงที่สุดอะค่ะทำแล้วก็ยังเหมือนย่ำอยู่กับที่ค่ะ ถ้าวันนี้คุณเปลี่ยนจุดนะคะคุณ
อยากผิวหน้าแบบนี้ไหมคะ ในวัย 64 ปีของแม่หนูเล็กนะคะ นี่ค่ะ เริ่มต้นนะคะ เป็น cleansing milky นะคะ cleansing นมนะคะ น้ำนม
ขยายใจคำว่าอยากช่วยคน อยากส่งต่อ อยากเป็นผู้ให้อยากเป็นแสงสว่าง เราจะเป็นได้อย่างไรในวันนี้เรายังเอาตัวเองไม่รอด และเรื่องนี้มันก็เป็นเพียงเรื่องหนึ่ง ที่ครูเคยสอน
ลดการระคายเคืองผิวลดการอักเสบของสิวอุดตัน ช่วยผลัดเซลล์ผิวเราได้อย่างบอบบางยังมีสารสกัดอื่นๆอีกมากมาย เช่น Allantoin น่ะเป็นสารสกัดที่ได้จากพืชช่วยปลอบประโลมผิว ลดการระคายเคืองช่วยสมานแผลด้วยช่วยในการผลัดเซลล์ผิวที่เสื่อมสภาพ Tranexamic acid นะแถมได้สารสกัดจากใบบัวบกเข้าไปอีก กระตุ้นให้ผิวเราสร้างคอลลาเจน ลดอาการอักเสบของเซลล์ผิว ลดการอักเสบจากการที่ผิวคุณไปทำเลเซอร์ Hyaluronic acid ตัวช่วยในการเติมความชุ่มชื้นให้กับผิว หลังใช้นะ ผิวนุ่มชุ่มชื้น ผิวเด้ง มีสปริง
คุณคืนเงินกับเจ้าของแบรนด์เองเลย รับผิดชอบ รับประกันความพอใจไม่พอใจคืนเงินกับเจ้าของแบรนด์ทุกคนเอาไปไลฟ์ได้เลยนะ
ดาวบนหน้าคุณค่าในใจ ส่งต่อไปให้คนมากมายแชร์ช่วยเชิญและเดินต่อไป เป็นที่หนึ่ง แม่มดออนไลน์ แม่มดออนไลน์ แม่มดออนไลน์
เย้